ดูพี่ดีมเตรียมโดดเองนะ
We can land here.
ไปเอาสเก็ตบอร์ดเนี่ย เอาสเก็ตบอร์ดไง แล้วเดี๋ยวเราโยนมาให้พี่โดดเหรอ พี่นึกว่าโยนให้ดีม เฮ้ยมีคนลงสองคน เออมีคนลงก่อนแล้วนะระวัง ลงไปบ้านข้างล่างสิพระคุณ อ่าอ่าลูกซองไปอ่ะเอามาเอา ซองที่เล่นไม่เป็น ถือไปก่อน มาแล้วเนี่ยตัวหนึ่งข้างล่าง อยู่ในบ้านตัวสีเขียว น้อง น้องเองที่ก็ตายก่อน <laughs> น้องเองที่ก็ตายก่อนแล้วเหรอ รีบฟาร์มรีบฟาร์ม ลูกสาวฉันอยู่ไหนป้อน อุ้ยจะให้ลองชูจ้า บี วาย ใครจะเอา บี วาย บี วาย อยู่บ้านพี่ มันลงมาจากข้างบน วิ่งอยู่หน้าบ้านดีมเฮ้ยมันมีคนยิงพี่จากข้างบนว่ะ
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.
มันยิงใครอยู่นะ
Enemy eliminated.
เมื่อกี้ข้างบนมีอีกตัวหนึ่งนะ มันสโนลงไปแล้วมันสโนลงไปแล้ว ดีมันสโนไปที่ป้อมมันเนาะ มันน่าจะไปเก็บเพื่อนมันหรือเปล่า เออหน้าบอยอ่ะหน้าบอยอ่ะ ระวังนะ ตรงบ้านสีแดงๆอ่ะ นู่นมันปาควันไปนู่นแล้วนู่นนู่น
Enemy spotted. The airdrop is coming.
โอ้ นั่นคือตามเขาไปเหรอเราอ่ะ นี่เหรอ อ๋อนี่มัน ลงไปกำลังลงไปน้อง มันไปเอาโค้ดเหรอแต่อีกตัวหนึ่งมันไปเมืองข้างๆนะ มันสโนไปนู่นอ่ะ แอร์ไตระวังแอร์ไตเด้อ แอร์ไตไต่เด้อ หมดยัง เฮ้ยมันไปเปิดแล้วเห็นไหมไปเปิดอัปเดต มี เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่มันมีคนไปเปิดอัปเดตแล้ว วิ่ง
Engaging the enemy. Enemy down. Enemy eliminated. The airdrop is coming.
อันนี้ มันน่าจะวนกลับมาเอาเพื่อนอยู่ อ๋อลืมหูฟังด้วย ใช่ใช่ใช่ ลืม ทำของ คนเปิด
Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
ไปไปเอาของก่อน มา ไปเอาอัปเกรดก่อน
The airdrop
เดี๋ยวค่อยมาไล่ยิงบอทเอาไปยิงคนก่อน จ้ะ เอาอัปเกรดก่อน
Airdrop has been delivered.
เลย ที่บักเตียงหายอีกแล้ว
Skill chip ready for upgrade.
อืมอืมได้แล้ว ได้ มีตัวอยู่ฟาร์มจะไปเปล่า มีคนขับเจตทีม คันนี้
Location exposed.
The airdrop is coming.
ไหนวะหันไม่ทัน จริงแล้ว อะไรวะ ใจ อ๋อ ยังไม่ทิ้ง
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing.
จะเอ๋ มาจากไหน
The airdrop is coming.
อะไร โดนอะไร ขับรถมาสิวิ่งอยู่เหรอ
Airdrop has been delivered.
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วดิมดิมดิมตรงนี้มีตี้เนาะพี่เห็นกระสุนแล้ว เห็นกระสุนแต่ไม่เห็นคนว่ะไม่มีทนาย ไปข้ามสลิงก่อน มานี่มานี่ มานี่มานี่ วิ่ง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  อันนั้นเพื่อนยิงแล้วแล้วก็ไปข้ามสลิงข้างหน้า เห็นสลิงไหม อืม แล้วกล่องเขียวก็ลงตรงนั้นแล้วเธอไม่มีเกาะได้ยังไง
Airdrop.
The airdrop is coming.
Closed.
อยู่ในโกดังตัวหนึ่ง วิ่งออก
Air.
Engaging the enemies!
อ่ะเอามาเอามาเอาเอาไปทิ้งให้แล้ว ตายมาแล้วมั้งน่ะ เออ อ่าตัวนั้นได้เกิด ตัวที่ดีมยิงอ่ะที่สโนว์อะ อยู่ข้างล่างเหรอ ตรงใต้ดินที่เกียจลง วิ่งบนอ่ะ ไปหาพี่ดีมปะ
Chip terminal is almost ready.
ไปเรียกรถ
Your vehicle has been printed successfully.
ใครมันยิงอยู่ข้างบนวะ
Enjoy the ride.
The airdrop is
หมดแล้วใช่ไหมเหลือตัวหนึ่ง ไป
Airdrop has been delivered.
ไปหาคนที่พี่เดมดีกว่า อยู่บนเขา วิ่งอยู่ข้างหน้าหนึ่งตัวใช่ โอ้ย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 พี่โดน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 แอร์ไตด้วย พี่โดนทุกอย่างเลยพี่โดนทุกอย่างเลย โอ้ยมันพังรถนะ พี่เชื่อแอร์ไตตรงเกิน ไอ้ตัวนี้โดนดีมฆ่าอีกอะ หลังดีมดังหลังน้อง หมดยัง
Down to the last five teams.
ตัวขับรถไป ตายหนึ่งตัว ข้างหน้ามีตัว หมดแล้วใช่ไหม
The airdrop is coming.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
หมดแล้วมั้ง ยังมีอยู่เหรอ ที่พี่ดีมอ่ะ
The safe zone is collapsing.
ยังมีอีกตี้เหรอ เออสองตัว โอ้ยเออมันยิงมันยิงว่ะ มันสโนหนีโอเคคน
Only two teams left.
โอ้ยกลางอากาศ โดนกลางอากาศเลย พี่ดิมยิงลอยตายกลางอากาศ หมดแล้ว